สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาชมตลาดนัดโคกระบือบ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อ้ายทิตนำเด้อครับ พี่น้อง ครับเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับแม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้เปิดอันเศร้าเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อายุได้ยักปีแล้วแม่นี่
กว่าโคกเบิ่ม
ได้ปีกว่าเนาะลูกเบิ้มพันล้าน ครับ เบิ่งอัตลักษณ์เอาครับพี่น้อง
หน้าว่าใบว่าได้ดอกเพิ่นหาให้บ่เห็น
ใบบ่มีเนาะกับเบิ่งอัตลักษณ์เอาเนาะแม่เนาะครับเบิ่งหน้าตาครับพี่น้องสีดอกเหล้า โอ้สวยๆครับพี่น้องเอา ครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง
ซื้อแล้ววันนี้คือหายเอาดีแท้
ยังครับน้องบ่ทันซื้อ ครับ น้องเบิ่ง
ขายดีไว้เนาะ
ท้ายโอ้ท้ายดีเงาหางใหญ่ พี่น้องเบิ่ง หน้าตา
กล้วยแค่เดียวบนไทยได้บ่
ครับ
กล้วยเตี้ย
เปิดเท่าไหร่ก่อนแม่
เก้าเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สามหนึ่งเจ็ดแปด
สามหนึ่งเจ็ดแปด
เบอร์พอมี
อ่าพอมีเนาะครับพี่น้องมาเบิ่งเอาแม่สาวตัวเดียวมาตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
ตัวเดียว
ครับเอาโชคโชคมันหมานเด้อครับ
ห้อยปีกว่า
สวัสดีครับละ
ครับ
เอามาจากโคมมานี่
เอามาโคมเดียวครับ
โคมเดียวเนาะแม่ลูก
แม่ลูกลูกเถิกครับ
ลูกตัวเถิก
ครับ
ลูกตัวเถิก ได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้เจ็ดเดือนครับ
ได้เจ็ดเดือนเนาะครับแม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
ครับผม แม่สูงร้อยสามสิบห้าครับ
สูงร้อยสามสิบห้าแม่ผสมแล้วบ่ครับ
แม่เออผสมแล้วครับบ่ทันได้ผ่านรอบครับ
ยังบ่ทันผ่านรอบเนาะ
ครับ
เขาเปิดราคาเท่าใดครับแม่นี่
เปิดไว้สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกพันเนาะ ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ครับ เบิ่งลูกสาวโอ้ลูกชายเนาะ
ครับลูกไส้ครับ
ลูกตัวผู้ครับพี่น้อง เบิ่งท้ายเพิ่น พี่น้องเอาเบิ่ง เบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่ง ด้านหน้า ด้านหน้ามีอ่องคอครับ
ครับ อัตลักษณ์ชัดเจนครับ
โอ้ หน้าคมดีเนาะ
ครับผมหนาหนาทางดังคม
หน้าสวยครับ อ่า เท่าไหร่ก็ครับราคา
เศร้าหกครับ
สองหมื่นหกเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสามสี่
สองสามสี่
หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง
หนึ่งแปดเก้าหนึ่งห้อยยังครับ
ห้อยนอบครับหนองบัวลำพู
ห้อยนอบ น้องบ่อลำพูเนาะเอามาเบิ่งฟังนี้
ครับ
มาเบิ่งด้านนี้อีกครับ ด้านนี้ครับผม ครับโชคโชคมันหมานครับ
ครับครับ
สวัสดีครับเอามาจากตัวครับเมื่อนี้
ออกมาตัวหนึ่งครับ
เอามาตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
เป็น กล้วยพอพันธุ์บ่ครับ
อนาคตพ่อพันธุ์ครับ
อนาคตพอพันธุ์เนาะลูกพ่อใดก็
ลูกพ่อเก่าครับ
ลูกพ่อเก้าเจริญเนาะ
ครับผม
ครับแข้งขาโอ้แข้งขาบักใหญ่ครับอายุได้ยักปีแล้วครับนี่
ปีสี่เดือนครับ
ปีสี่เดือนนะครับเบื้องด้านหน้า เบื้องด้านหน้าครับพี่น้องโอ้ตาแต้มแก้มจ้ำ ขา ขาใหญ่นะครับพี่น้อง หน้าสวย เออเขาเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
เปิดไปสองหมื่นเก้าห้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเก้าศูนย์ศูนย์
สองเก้าศูนย์ศูนย์
แปดเจ็ดเจ็ดครับ
แปดเจ็ดเจ็ดเนาะ
ครับผม
ครับเอาห้อยยังครับ
ไปตักครับ
ห้อยตักเนาะ
ครับผม
มาจากบ้าน
มาเรอำเภอทบครับ
ทาบอหนองคายเนาะครับเบิ้ง พี่น้องเบิ้ง โอ้ลำตัวยาวใหญ่ ครับ ครับโชคโชคมันหมานครับ สวัสดีครับ
ครับผม
เฮามาจากโคมมื้อนี่
มาคมเดียวครับ
โคมเดียวเนาะ
ครับ
แม่ลูกบ่
ครับแม่ลูกลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก่าเจริญลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
เจ็ดเดือนกว่าครับ
เจ็ดเดือนกว่านะครับสีดอกเหล้าโอ้ มาเบิ่งแม่เพิ่นนะครับแม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยสี่สิบสองครับ
ร้อยสี่สิบสองนะครับ เบิ่งแข้งขานะครับหน้าตา ครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ห้องเจ็ดหมื่นครับ
ห้องไว้เจ็ดหมื่นเนาะเจ็ดหมื่นบาทก็ต่อรองได้นะครับ
ครับ ครับผม
เบิ่งครับพี่น้อง แม่สูงปานใดก็ครับ
ร้อยสี่สิบสองครับ
ร้อยสี่สิบสองเนาะครับฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับ ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
สามหกหก
สามหกหก
หนึ่งเจ็ดหกสองครับ
หนึ่งเจ็ดหกสองครับ
ครับ
มาเบิ่งเอาครับพี่น้อง แม่สวยๆโคมแม่ลูกลูกตัวผู้ ครับเบิ่ง โชคโชคมันหมานครับ
ครับผม
แม่ตัวนี้ขายเท่าไหร่ก็ครับ
ขายเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเจ็ดหมื่นถ้วนเนาะ
ครับ
เจ็ดหมื่น
เตรียมไปส่ง
เตรียมไปส่งเนาะขายเจ็ดหมื่นสูงเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบสองบวกครับ
ร้อยสี่สิบสองบวก ท้องแล้วบ่ครับเนี่ย
ย่างครับแม่สาวอยู่เพิ่งทัดฟันคู่แรก
อ๋อครับพี่น้องโอ้ครับพี่น้องนี่กล้วยราคาเจ็ดหมื่นนะครับมาเบิ่งเอาครับมีตัวใดอีกพ่อ
แม่ลูกนี่ครับ แม่ลูกเราห้องไว้เศร้าเจ็ด
แม่ลูกนี่
ลูกตัวเมีย
สองหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับผม
เอาพอจับเอา สองหมื่นเจ็ดพันแม่นบ่
ครับผมต่อรองกันได้หลายบาทอยู่
ก็ต่อรองกันได้เนาะลูกเป็นลูกสาวเนาะ
ลูกสาวครับ
เป็นลูกสาวครับพี่น้อง เบิ่ง ครับลูกสาวสวยๆแม่สูงหลายปานใดพ่อ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ครับเบิ่ง
สามสิบเรื่อยอยู่ดอก
แม่เพิ่นท้องว่างอยู่เนาะ
ว่างอยู่ครับ
ครับ อ่า เปิดเท่าไหร่ก็พอ
เปิดเศร้าเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพันเนาะครับฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สาม
ห้าเจ็ดศูนย์แปด
ห้าเจ็ดศูนย์แปด
ครับหอยซาหน้าว่างครับ
พ่อ หน้าว่างมัตนาว่างเนาะ
ครับผม
ครับโชคโชคมันหมานครับพ่อ
ขอบคุณครับ
กระทิ้งบ่ พอ
เท่าไรครับเดี๋ยว
จากแสนแปดเหลืออยู่สี่หมื่นเจ็ด
ตัวเดียวนี่บ่ครับ
แม่น
สี่หมื่นเจ็ดโอ้ครับพี่น้องมาเบิ่ง
ครับหมูไล่อย่างดีร้อย
จากราคาแสนนะพ่อเนาะ
สี่สิบเจ็ด สอง
<laughs> สูง
บาทนี้ที่เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดครับ ท้องแล้วบ่พ่อท้องไป
ฟังแล้วครับ
ท้องแล้วเนาะ
ครับ
ท้องได้ยักเดือนแล้วพ่อนี่
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนสูงปานใดนี่สูง
ร้อยสี่สิบเจ็ด
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับพี่น้องโมล่า
ครับตะกี้ราคาแสนแปดนี่ขายสี่สิบแปด
ราคาแสนเนาะ ขายสี่สิบแปดป้าลงคักเนาะพ่อเนาะ ครับฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
ศูนย์แปดสี่สี่เก้าหกห้าแปดเก้าเจ็ด
ครับ
มาเลยติดต่อรถกันมาได้ขาย
เอามาเบิ่งเอาครับพี่น้องแต่ก่อนราคาแสนเนาะพ่อเนาะ
เล้งมารถ ควายดี
เดี๋ยวนี้อยู่สี่หมื่น
สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดครับพี่น้องเอา <laughs> โชคโชคมันหมานครับพ่อ
แมน
สวัสดีครับพ่อเอาควายมาจากตัว
มาสองตัว
สองตัวเนาะพ่อเอาไม่จะบัน อันนี้แม่ดอนเนาะแม่ดอนนี่พ่อเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าเนาะสี่หมื่นห้าพันบาท อ่าสูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยสามสิบกว่า
สูงร้อยสามสิบกว่านะครับพี่น้อง อ่าท้องแล้วบ่พ่อ
ท้องแล้วครับประกันท้องให้น้ำ
ประกันท้องให้เนาะกับพ่อใดไว้
ครับตัวเก้าเจริญไว้
ทับโตเก้าเจริญครับพี่น้อง ครับได้จักเดือนแล้วพ่อนี่
ได้เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้วนะครับพี่น้อง ครับเบิ่งโอ้งาม มีใบมีหลอดเนาะพ่อเนาะครับบ่ได้อยู่โลดเฮาเนาะ ครับ ครับประกันท้องครับพี่น้อง เบิ่งหน้าตา
กล้วยท้องแรกซ้ำ
ครับแม่สาวท้องแรกเนาะโอ้เนื้อหนังครับพี่น้อง หนังใหญ่ ครับเบิ่งครับ ครับพี่น้องเอาเบิ่งเอา
ครับตอนนี้มีเมียสาวอีกแม่นึง
อันนี้แม่สาวเนาะครับ
ลุกละลุกลุก
ครับโอ้
งามความตัวนี้
งามครับพี่น้องแม่นี่สูงหลายบ่ได้ครับพ่อ
สูงร้อยสามสิบกว่าให้กันตัวนี้กันเลย
อัน เปิดเท่าไหร่ก็
ราคาเดียวกันครับ
สสี่หมื่นกว่าเนาะสี่หมื่นเท่าไหร่ก็พอ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าเนาะครับแม่เพิ่นสูงปานใดครับนี่
สูงแม่สูงร้อยสี่สิบห้า
สูงร้อยสี่สิบห้าครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องโอ้เป็นแม่สาวคือกันครับลูกพ่อใดพ่อ
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญ มีใบเนาะครับเบิ่งอ่องคอครับพี่น้องโอ้งามๆเลย ครับพี่น้องลำโตสวย
งาม
ครับ
ตาดี
งามครับพี่น้องแม่นี่ ครับเป็นเตาไปเลี้ยง
ทับเลยตัวนี้
ครับ เอาไปทั้งคู่นี่มีส่วนลดเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับไปทั้งคู่มีส่วนลดครับพี่น้อง
งามเลยตัวนี้
ครับพี่น้อง
หางเงาหาง
หางใหญ่หางยาว ครับ ลำตัวใหญ่หนา
แต่ตัวดอนนี่เงาครึ่งหนึ่งแล้วตัวดอนนี่หนายางหนาตัวดอน
ครับ ครับ ฝากเบอร์โทรนะพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าสี่สี่สาม
ห้าสี่สี่สามเนาะ
ครับ
พ่อ
พ่อไว้หนองบัวลำภู
พ่อไว้หนองบัวลำพูครับพี่น้องมาเบิ่งเอาสองตัวมีแต่แม่งามๆใหญ่ๆครับแม่นี่บ่ทันท้องเนาะ
บ่ครับ
ยังบ่ทันท้องครับ
พร้อมพร้อมจะผสมได้แล้ว
พร้อม พร้อมผสมเนาะ ครับอ่าโชคโชคมันๆครับพ่อ โอ้ครับมุ่ง มุ่งกันครับพี่น้องมุ่งกำลังต่อรองกันครับพี่น้องเบิ่ง ครับ แม่ลูกนะครับ กำลังมุ่ง แมวอ้วนๆนะครับ สิบเจ็ดได้บ่วาซานเป็นต่อครับพี่น้อง
ผมศูนย์เลยเด้ผมว่ายังจะขายเนี่ย เจ็ดได้บ่บ่ได้ครับตัวไหนสิบแปดเรายี่ห้อจะไปสีน้ำผมแท้ๆเจ้าจะได้ลบไปผมมันไล่ลบไปผมนะ
เปิด เปิดไว้หนึ่งหมื่นแปดพัน
โอ้ผมเจ้าเศร้าอีก ลบมาสองพันตัวเนี่ย
ยกแล้วจ้า บอกพี่ท่านายก
เฮ้ยเจ้าว่าติดแล้วนายกคอยตายแล้วเขาเป็นผู้บ้านแล้ว
สวัสดีครับพ่อเอามาจากตัว
สวัสดีครับ เอามาเป็นจุ่มเลยครับ
เมื่อนี่ เป็นจุ่มเลยเนาะ
<laughs> จุ่มนี่แมนหมดเลยครับเนี่ย
มีแต่จุ่มสวยๆบ่พ่อ
ครับจุ่มสวยๆเอาเปิดหัวเลยครับเนี่ย
เปิดหัวแรกเนาะ
ลูกสาวเจ้าสั้นครับเนี่ย
ลูกสาวเจ้าชันนะมีใบมีหลอด
ใบหลอดครบเลยครับ
ครับครบท้องจักเดือนแล้วพ่อนี่
บ่ได้ท้องดิคุ้ยสาวดิ
คุ้ยแม่สาวเนาะ
แมนเดือน
สูงหลายบ่ได้ครับพ่อนี่
สูงร้อยสามสิบห้า
สูงร้อยสามสิบห้าครับพี่น้อง
อ่าคุ้ยปีกว่า
ครับแม่งามๆปีกว่า
ครับแข้งขาเล็บหน้าตา
เล็บดีเนาะ
ครับไทยข้างในได้มาเบิ่งไทยมัน
ครับ ถ่ายบ่พ่อ ครับแม่นี่ครับ
เบิ่งดูถ่ายพุ่น
แม่สาว
หางเงาหางบักใหญ่เลย
เออพี่น้อง
พุ่นน่ะ
ถ่ายเงาหางบักใหญ่หางเป็นพั่ว
พุ่นน่ะหางลากพุ่นน่ะเป็นพวงเลย
ครับโอ้ถ่ายยกเทะเลเนาะพ่อ
ครับ
เปิดไว้เท่าใดก็พ่อแม่
เปิดไว้สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันก็ต่อรองได้เนาะ
ครับ ต่อได้นิดหน่อยส่งฟรี
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ทั่วภาคอีสาน
ครับอ๋อ
สำหรับแฟนคลับพอเว้น
ครับพี่น้อง ครับแฟนครับพ่อบักเบนมาเบิ่งเอาครับแม่
ครับครับ ครับ
สวยๆโอ้ย
เอกสารครบ ตรวจ
เอกสารครบ
ดีเอ็นเอได้ครับนี่
ลูกสาวเจ้าซันเนาะ
ลูกสาวเจ้าสัน
ลูกสาวเจ้าซันนะครับ ครับตัวนั้นละพ่อ
ตัวนี้ก็อันนี้เอาแม่นี่ แม่นี่ก็
แม่นี่ก่อนเนาะ
แม่ลูกนี่นี่นี่ลูกสาวเพชรลำโขงนี่
ครับ แม่สาวลูกสาวเพชรลำโขงเนาะ
ลูกสาวด้วยนี่ ได้เดือนหนึ่งนะ
ได้เดือนหนึ่งเนาะ
เดือนก็สิบมือสูงเก้าสิบสามเส้นลูกลูก
ครับโอ้ยครับพี่น้องงาม
ตาหวานลูกขึ้นแล้วลูกลูกขึ้นเออ
ทรงลูกสวย
ลูกขึ้นแน่บวกลูกเออพูดอะ
ครับ ลูกสาว
เพชรลำโขง
เพชรลำโขงโอ้งามบางสีครับพี่น้องสีสวยๆเลย
เก้าสิบสามเส้น ครับนี่แม่มัน
ลูกสาวเอียงมางามคักใช่ปะ ครับบางงามๆครับ
นี่แม่มัน
ได้ยักเดือนก็พอ
เดือนหนึ่งกับสิบมือ
เดือนหนึ่งกับสิบมื้อนะครับมาเอางกมาเมียแม่เพิ่น
แม่ เนี่ยเนี่ย
ครับอ๋อครับพี่น้อง
นี่นี่ใบเกิดแก
ใบเกิดแกมีเนาะ
แม่เพิ่น
แม่เพิ่นสูงหลายบ่ได้พอ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวก
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกครับพี่น้องแข้งขา
ครับ
ครับ
แม่เนี่ยบ่มีตำหนิ
โอ้แม่นี่ทรงลูกสวย
แม่หนาหนาแม่หนาหนา
แม่หนัง หนังหนาซาใหญ่เนาะ
แม่นางหนาใช่ไง
ครับเบื้องด้านหน้ากันโอ้ครับพี่น้องเบื้อง โอ้สีสวยๆครับได้ลูกลูกที่ใดพอนี่
ลูกที่สอง
ลูกที่สองเนาะ
แม่
ครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามพันเนาะ
ส่งส่งฟรีส่งฟรี
ห้าหมื่นสามพันส่งฟรี
ครับผม
ครับ
ต่อรองได้คือเขา
ต่อรองได้อีกเนาะครับเบิ่งเอาครับพี่น้องโอ้ทรงลูกสวยนะครับลูก สาวเพชรลำโขง
ลำโขง
นะครับ
ครับผม
เบิ่งท้ายแม่เพิ่นก็สวยครับพี่น้อง
สวยครับกล้วยตัวนี้
ท้ายใหญ่ๆ ครับ อ่า
แม่ลูกนี่สวย
ครับเอาตัวนี้ละพ่อ ตัวนี้เท่าไหร่ก็พ่อนี่
บ๊อบอันนี้ว่าแม่นมาพี่
อันนี้บ่แม่นเนาะ
พี่ ครับ
ครับ มามาเบิ่งตัว
แม่ลูก
แม่ลูก
แม่บักใหญ่เลย
ป้าลูกลูก
แม่ร้อยสี่สิบหก
ลูกสาวบ่พ่อ
ลูกพ่อลูกผูลูกผู
ลูกตัวผู้นะครับ
ลูกบักสั้นวัว
แม่สูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่ก็พอ
สี่หก
สี่สิบหกเนาะสูงร้อย
ผสมได้รอบนึงแล้วผ่านรอบแล้ว
สูงร้อยสี่สิบหก
แม่น
ผสมได้รอบหนึ่งเนาะ
ผสมสั้นวัวบักใหญ่ๆแล้วบักร้อย
กับ โอ้กับพอซันโบที่เอามาชุดนั้นเนาะ
หกสิบ แม่น แม่นแม่นแม่น
ครับอยู่คอเข้าครับ
อ่า ผ่านรอบแล้ว
อ่า ผ่านรอบแล้วนะครับ
ครับ
โคมนี่เขาเปิดเท่าไหร่พอ
ผมเนี่ยเปิดไว้เก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้าพันบาทกับต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ครับเบิ้งครับหน้าตาครับ อ่าเบิ้งเอานะครับพี่น้องน้ำ
แข้งใหญ่ขาใหญ่เล็บใหญ่เล็บยาว
พอเบ้น ขาใหญ่ ขาบักใหญ่ทรงลูกสวยฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
ขาบักใหญ่ ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามครับพี่น้อง
พอบอกเป็นกล้วยงามคือเก่า
พอบักเบนกล้วยงามคือเก่าครับมาเบิ่งเอา
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับโชคโชคมันหมาน
ครับผม
สวัสดีครับพ่อ
ครับผม
เอามาจากตัวเมื่อนี่
เอามาเจ็ดตัว
เจ็ดตัวเนาะ
เหลือสองตัว
เหลือสองตัวแม่นี่เท่าไหร่ก่อนครับพ่อนี่
ครับผม แม่สิบห้าร้อยตัวนึงสิบห้าร้อย
ตัวนี้แม่ละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนาะ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ก็ต่อรองได้ครับ
ครับผม ครับผม
แม่นั่นก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนาะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ เอามาเบิ่งเอาครับพี่น้องฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
อืม ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
ห้าสี่เก้าเก้า
ห้าสี่เก้าเก้าครับ
พ่อสมัคร
พ่อสมัครครับพี่น้องเอา
อำเภอบ้านผือ
ครับอยู่บ้านผือเนาะพ่อครับเอา
ครับผม
แม่สาวสวยๆ
แล่นเลดแล่นเลด
ครับโชคโชคมันหมานครับพ่อ
ครับผมครับผมครับผม
ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาทิตย์น้ำในเด้อสุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ